คูณ7แล้วฮะ มา โอ้ไม่แตกอีกนิดอีกแค่นิดเดียวเองคุณผู้ชม ช็อตนี้280ครับ สวย ขอไหลอีกขอไหลอีก อีก2ครั้งก็ได้แตกอีก โอ้โหไม่แตก แตกจะได้หมุนเพิ่มมันอ่ะ340เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Galactic Gems นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเกมนี้จะปังหรือจะพังนะฮะ เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยฮะ เอาละครับวันนี้ผมก็พกทุนมา200 บาทนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นทุนน้อยกันนะครับ เล่นเบ็ดเท่าไหร่ดี เริ่มเบ็ด3 บาทกันก็ได้อะเบสิกเลย ไปครับลุยเลยฮะ มาแตกมา ขอไหลรัวๆ สวยครับ เราต้องเคลียร์อุกกาบาตให้หมดใช่ไหม อุ้ยอันนี้คืออะไรข้อคูณเหรอ หมุนซ้ำโบนัส อุ้ยสวยครับ อันนี้คืออะไร อุ้ย ได้หมุนซ้ำเหรอ อุ้ยสวยจัด มาครับ อุ้ยแล้วยังไหลต่อนะคุณผู้ชม63 บาท โอเคได้อยู่ แล้วยังได้หมุนอยู่ครับ อุ้ย165โอเคได้อยู่ ไปครับเบ็ด3 บาท อุ้ยนี่คืออะไร มา เจเข้าสวย ไหลต่อปะโอ้ไม่ไหล ขอแบบเมื่อกี้ได้ไหม ไหลรัวๆ ไม่มีเข้าเลย สวยครับ มา แล้วจังหวะนี้แดงไหลต่ออุ้ยคุณผู้ชม72 บาทมาแล้วฮะ ไหลต่อปะ มันไม่ไหลนะ ไปครับ เปิดเทอร์โบแล้ว เอาจริงแล้ว มา10มาครับช็อตนี้ อุ้ยตัวแพงวะเนี่ย โอ้โห ตัวแพงครับ อุ้ยสวยเหลือช่องเดียวเองโอ้ ย ต้องเพิ่ม bet ละจริง bet 10 บาทไปเลยป่ะ10 ครั้งครับ มาไหลรัวๆมา สวยครับ อุ้ยแตกแล้วครับช็อตนี้มาแล้วครับเข้าโบนัสแล้วครับ ขอไหลรัวๆ ไหลมา สวยครับ ไหลมา โอเค คูณ3แล้วฮะช็อตนี้ จะได้หมุนอีก1ครั้งครับ สวย ไหลมาอีก สวยครับ คูณ7แล้วฮะ มา โอ้ไม่แตกอีกนิดอีกแค่นิดเดียวเองคุณผู้ชม ช็อตนี้280ครับ เอาเรื่อง ไหลมา เอ้า ไม่ไหลอีกอะ สวยครับไหลมาอีก แล้วไหลอีกครับช็อตนี้เขียวปะ อุ้ยสวยครับ และเข้าโบนัสอีกแล้วคุณผู้ชม มาครับ ไหลมา สวย ขอไหลอีก ขอไหลอีก อีก2ครั้งก็ได้ แตกอีก โอ้โห ไม่แตก แตกจะได้หมุนเพิ่มมันน่ะ 340 ได้อยู่ฮะ อุ้ย กำไรแล้วเนี่ย กำไรแล้ว พอแล้ว พอดีกว่า เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ